บุรพารสมิง
พระพุทธคุณัง
บุรพารสมิง
พระธรรมเมตัง
บุรพารสมิง
พระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเย
สัพพะทะนัง
สัพพลาภัง
ภวันตุเม
รักขันตุสุรักขันตุ
อาคเนรสมิง
พระพุทธคุณัง
อาคเนรสมิง
พระธรรมเมตัง
อาคเนรสมิง
พระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเย
สัพพะทะนัง
สัพพลาภัง
ภวันตุเม
รักขันตุสุรักขันตุ
ทักษิณรสมิง
พระพุทธคุณัง
ทักษิณรสมิง
พระธรรมเมตัง
ทักษิณรสมิง
พระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเย
สัพพะทะนัง
สัพพลาภัง
ภวันตุเม
รักขันตุสุรักขันตุ
หรดีรสมิง
พระพุทธคุณัง
ห รดีรัสมิง
พระธรรมเมตัง
หรดีรัสมิง
พระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเย
สัพพะทะนัง
สัพพะลาภัง
พระวันตุเม
รักขันตุสุรักขันตุ
ปัจจิมรัสมิง
พระพุทธคุณัง
ปัจจิมรัสมิง
พระธรรมเมตัง
ปัจจิมรัสมิง
พระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเย
สัพพะทะนัง
สัพพะลาภัง
พระวันตุเม
รักขันตุสุรักขันตุ
ครับขณะนี้นะครับ ก็ ใกล้ๆจะเต็มสนามแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องมายืนรอใส่บาตรนะครับของพระคุณเจ้าซึ่งเป็นประจำทุกปีทางวัดเหนือแวงนางของเฮานะครับพ่อแม่พี่น้องก็ ให้ความสนใจใส่ใจกันดีในการทำบุญกันทุกๆปีนะครับ ข้าวสารอาหารแห้งพร้อมกำทั้ง จตุปัจจัยนะครับมากมายเหลือเกิน
ภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเย
สัพพะทะนัง
สัพพะลาภัง
พระวันตุเม
รักขันตุสุรักขันตุ
อุดรรัสมิง
พระพุทธคุณัง
อุดรรัสมิง
พระธรรมเมตัง
อุดรรัสมิง
พระสัง
พระเทวดา หลั่งไหลลงมา เป็นหลายร้อยแสน โปรดแสดงพระธรรมเทศนา ส่วนพระมารดาอยู่ชั้น สวยไม่ต่างเหมือนปางพระองค์ยัง อาสา วันนี้ก็สมหวังพระองค์เทศให้ฟังเรื่องกิเลสนานา ดีจังแสนล้ำเลิศที่พวกเราได้พบผ่าน ปัญจวัคคีย์และเป็นหลักฐานได้รู้เหตุการณ์ครบพระรัตนตรัย กุศลใดที่พวกเราเป็นที่พึ่ง จงคำนึงชาติก่อนเคยทำมา คนรวยบุญก็รวยกันนักหนา เพราะบุญนำพาให้เราสุขใจ พระพุทธองค์ขึ้นจำพรรษา ที่เมืองอินทราชั้นดาวดึงส์ มองเห็นจันทร์นวลแสงสว่างสวยไม่สางเหมือนปางพระองค์ยัง อาสาฬหะวันนี้ก็สมหวังพระองค์เทศให้ฟังเรื่องกิเลสนานา ดีจังนะเป็นวันพระสงฆ์เกิดแสนล้ำเลิศที่พวกเราได้พบผ่าน ปัญจวัคคีย์ก็รวยกันนักหนาเพราะบุญนำพา ให้เราสุขใจ ขอให้ท่านทุกคนจงเป็นสุข ความทุกข์โศกโรคภัยอย่าได้มี ขอพระคุณเจ้าจงอยู่สุขี พวกดิฉันขอลาที เท่านี้เถิด เพิ่นยางว่าท่านใดหอดใส่ ทางนี้อิดหรอกเพิ่นยางว่าท่านหอดใส่อยู่ทางนี้อิดแล้ว เอาเอา พระพุทธองค์เกิดมาแสงสว่างรู้หนทางโปรดพระมารดา พระพุทธองค์ขึ้นจำพรรษา ที่เมืองอินทราเทวดา หลั่งไหลลงมาเป็นหลายร้อยแสนโกฏ โปรดแสดงพระธรรมเทศนา ส่วนพระมารดาผ่านมาครบไตรมาสสามเดือนไม่ขาดวันนี้พอดี พระภิกษุสงฆ์อยู่ด้วยความสุขีเก้าสิบวันพอดีวันนี้ปาลนา ออกพรรษาแล้วนะคะท่านเจ้าค่ะ ถึงวันเวลาแล้วทำบุญร่วมกัน พระองค์ทรง ลงจากพระสงฆ์ องค์ศากยวงศ์ได้ โลกา มองเห็นจันนวลแสงสว่าง ตัวเป็นวันพระสงฆ์เกิดแสนล้ำเลิศที่พวกเราได้พบพา ปัจจวัคคีย์นี่แหละเป็นหลักฐานได้รู้เหตุการณ์ครบพระรัตนตรัยที่พวกเราเป็นที่พึ่ง จงคำนึงชาติก่อนเคยทำมา คนรวยบุญก็รวยกันนักหนา เพราะบุญนำพาให้เราสุขใจ
โรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเย
สัพพะทะนัง
สัพพลาภัง
ภวันตุเม
รักขันตุสุรักขันตุ
อีสานรัศมี
โปรดแสดงพระธรรมเทศนา ส่วนพระมารดาอยู่ชั้นดุสิตธานี กาลเวลาผ่าน
เราเป็นการรับบิณฑบาตนำ
พระ
คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องมาฮอดไปเรื่อยๆช้าๆ
ความสุขี เก้าสิบวันพอดีวันนี้ภาวนา
ปกติแล้ว ทุกปีทุกครั้งนะครับเป็นรอบสองรอบสามก็มีนะครับเพื่อที่
ออกพรรษา แล้วนะคะท่านเจ้าค่ะ
ปูพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ถึงวันเวลาแล้วทำบุญร่วมกัน
เอาคุณแม่มาริอโนนะครับพร้อมครอบครัวนี่ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ
พระพุทธองค์เสด็จลงจ่ากสวรรค์
แม บุญมีชัยเทพานะครับผมมาร่วมทำบุญกันในมื้อนี้นะครับพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท
เพราะเป็นวันสำคัญจึงตักบาตรเทโว
แม่ครับบุนะครับสภาพร้อมครอบครัวพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาทแม่ยวดีขึ้นมานะครับพร้อมครอบครัว
โอ ในโลกา พระองค์เสด็จไปจำพรรษา
นี่ก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน
ทดแทนคุณมารดา
พ่อแม่พี่น้องนะครับ
ขอให้ท่านทุกคนจงเป็นสุข ความทุกข์โศกโรคภัยอย่าได้มี ขอ ปราสาทท้าวสักกอินทรา มวลหมู่เทพบุตรเทวดา หลั่งไหลลงมาเป็นหลายร้อยแสน
ฮอดแล้วครับ ไปแล้วครับ มันวันนี้เด้อ
ลงมาเป็นหลายร้อยแสนโก
เดี๋ยวก็ตาปุ๋ยเนี่ยแล้วก็เสียผู้แทน
โปร แสดงพระธรรมเทศนา ส่วนพระมารดาอยู่ชั้นดุสิตธานี การเวลาผ่านมาครบไตรมาสสามเดือนไม่ อยู่ด้วยความสุขี เก้าสิบวันพอดีวันนี้ปาลนา ออกพรรษาแล้วนะคะท่านเจ้าค่ะ ถึงวันเวลา มองเห็นจันนวลแสงสว่าง สวยไม่สางเหมือนปางพระองค์ยัง อาสาฬหะวันนี้ก็สมหวัง พระองค์เทศให้ฟังเรื่องกิเลสนานา ดีจังนะเป็นวันพระสงฆ์เกิด แสนล้ำเลิศที่พวกเราได้พบผ่าน ปัจจวัคคีย์นี่แหละเป็นหลักฐานได้รู้เหตุการณ์โลปรัตนตรัย กุศลใดที่พวกเราได้พึ่ง จงคำนึงชาติ โรคภัยอย่าได้มี ขอพระคุณเจ้าจงอยู่สุขี พวกดิฉันขอลาทีเท่านี้เถิด พอไปถึงแท่นศิลา ใกล้ปรางปราสาทเท้าสักกะอินทรา เวลาผ่านมาครบไตรมาสสามเดือนไม่ขาดวันนี้พอดี พระภิกษุสงฆ์อยู่ด้วยความสุขีเก้าสิบวันพอดีวันนี้ปาลนา ออกพรรษาแล้วนะคะท่านเจ้าค่ะถึงวันเวลาแล้ว มองเห็นจันนวลแสงสว่าง สวยไม่สางเหมือนปางพระองค์ยัง อาสาฬหะวันนี้ก็สมหวังพระองค์เทศให้ฟังเรื่องกิเลสนานา ดีจังนะเป็นวันพระสงฆ์เกิด จงคำนึงชาติก่อนเคยทำมา คนรวยบุญก็รวยกันนักหนา เพราะบุญ
พ่อแม่พี่น้องก็มากันหลายสั้นหลายต้นนะครับ เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ
นัง
อิสานรัสมิง
พระธรรมเมตัง
อิสานรัสมิง
พระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร วิวันชัยเย
สัพพะทะนัง
สัพพลาภัง
ภวันตุเม
รักขันตุสุรักขันตุ
อากาศรัสมิง
พระพุทธคุณ